ท่านนายกจะยุบสภา นะครับ รับผิดชอบกี่โมงอันนี้ก็ต้องไปถามท่านนายก นะครับแต่ผมเชื่อว่าท่านนายกไม่ยุบสภาหรอก นะครับนะผมมั่นใจ 100% ยังไม่ยุบหรอกครับ ก็คงจะต้องแก้ปัญหาของอะไรหาดใหญ่ก่อนนะครับพอสักพักหนึ่ง ก็คงอาจจะปลายเดือน ธันวาหรือมกราผมคิดว่านะครับนะพรรคภูมิใจไทยนะครับคะแนนนิยมเคยพุ่ง ตอนนี้ก็โดนทดสอบจากน้ำท่วมที่หาดใหญ่ ทำให้มีผลต่อคะแนนนิยมก็สั่นคลอน หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าสวิงคะแนนนิยมของภูมิใจไทยพรรคน้ำเงินมันก็สั่นคลอนนะสั่นคลอน นะครับแต่ก็ว่า ก็คือพูดง่ายตอนนี้ภูมิใจไทยท่านนายกก็เซ นะครับเซหน่อยนะฮะ แต่ยังไม่ถึงขนาดล้มนะเขาเรียกเซ โยกเยกโยกเยกเพราะฉะนั้นภูมิใจไทยก็มีหน้าที่ก้มหน้าก้มตา ทำงานให้ประชาชนสร้างผลงานนะครับก็ประมาณนี้แหละครับนะ คนที่ไม่ชอบภูมิใจไทยหรือว่าชาวบ้านที่เขาได้รับความเสียหายเขาก็ต้องด่าทอ ผมเชื่อว่าท่านนายกก็รับได้ท่านบอกว่าท่านเล่นการเมืองมานาน คนโจมตีนะครับไม่ว่าจะเป็นบิ๊กโจ๊กหรือใครนะครับที่โจมตี ท่านนายกท่านบอกว่าโอ้ยเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเล่นการเมืองมานาน นะครับมีทั้งคนชอบและไม่ชอบ นะครับนี่1 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนชั่นสุดสัปดาห์บอกบิ๊กโจ๊กบอก นายกอนุทินควรลาออกที่เยียวยาศพละ10 ล้านใช้เงินจัด โมโต GP ยังทำได้แน่ บิ๊กโจ๊กก็แซะไปถึงโมโต GP โมโต GP ก็ใครล่ะ นะครับครูใหญ่เนวินนะครับก็ว่ากันไปนะฮะ นะครับก็ การเมืองก็อย่างที่บอกมีทั้งคนชอบและไม่ชอบ นะครับนะใครเชียร์พี่โจ๊กก็เชียร์ไปนะครับรายการผมอยากจะเป็นรายการที่สร้างสรรค์มานั่งด่าคนนั้นคนนี้คงไม่เอาละ นะนั่งวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบอะไรต่างๆผมว่าผมพอแล้วไม่เอาละ ใครไม่อยากฟังก็นะครับก็ไปดูช่องอื่นนะผมอยากจะเปลี่ยนสไตล์เป็นลักษณะสร้างสรรค์ นั่งด่ารัฐบาลด่าคนนั้นคนนี้คงไม่เอาแล้วก็เอาเป็นว่าเป็นนำเสนอข่าวแบบสร้างสรรค์นะใครชอบพี่โจ๊ก นะพี่โจ๊กบอกนายกควรลาออก ก็ว่ากันไป เพราะพี่โจ๊กก็ไม่ชอบพี่หนูนะครับท่านนายกนะส่วนพี่หนู ก็ต้องทนฟังรับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนที่เห็นต่างเพราะเราเป็นนักการเมืองเราเป็นนายก นะมันมีคนบาดเจ็บมีคนล้มตายมีความเสียหายการวิพากษ์วิจารณ์นายกก็ทำได้ นะครับถ้าวิจารณ์โดยสุจริตแต่อย่าไปใส่ร้ายป้ายสีก็แค่นั้น นะครับคะแนนนิยมก็ตกลง เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็มีหน้าที่7 วัน นะครับเป็นไงถนนสะอาด14 วันเป็นยังไงขีดเส้นตายช่วยเหลือประชาชนยังไงคือเป็นหน้าที่ของนายก ตอนนี้ไม่ใช่ช่วงที่จะมาแถลงข่าว มาพูดมาอะไรนะ มันเป็นช่วงที่ต้องทำ ก้มหน้ารับกรรมไปนะครับแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนไปถ้าช่วยเหลือได้ คะแนนนิยมของภูมิใจไทยก็กลับมาคะแนนนิยมของกล้าทำก็กลับมา แต่ถ้าเกิดทำอะไรไม่ ดูแล้ว นะดีแต่พูด หรือพูดแล้วไม่ทำหรือทำไม่ได้ นะดีแต่โม้ ต่างๆนะโม้นะครับน้ำท่วมนะถ้าผมเป็นอย่างนั้นผมจะทำแบบนั้นแบบนี้โม้อย่างเดียว เดี๋ยวประชาชนก็ตัดสินตอนเลือกตั้ง นะครับนะไม่ต้องไปสนใจคำด่าคำชมอะไรตอนนี้มันไม่มีความหมายแล้วต้องดูตอนเลือกตั้ง นะครับว่าคะแนนนิยมรัฐบาลเป็นไงนะครับ มันยังเหลืออีกหลายเดือน กว่าจะมีการเลือกตั้งดีไม่ดีอาจจะมีนาอะไรนู่นอีกหลายเดือน นะครับผมเชื่อว่ายังอีกนาน นะครับยังอีกนานในการเลือกตั้งนะเพราะว่าผมว่าไม่ว่าพรรคเพื่อไทยพรรค ประชาชนพรรคอะไรผมว่ายังไม่พร้อมเลือกตั้ง และยิ่งพรรคน้ำเงินตอนนี้ก็ผมว่ายังไม่พร้อมนะเพราะว่ากระแส นะครับโดนน้ำท่วมเล่นเข้าไปเนี่ยมันก็เซเซแต่ไม่ถึงขนาดล้มเพราะฉะนั้น ท่านนายกก็ต้องตอนนี้ก็ต้องทำอย่างเดียวช่วยเหลือประชาชน นะครับแบบที่คุณชาดาว่า ปัญหาอื่นไม่ต้องสนใจดูประชาชน ถ้าประชาชนพอใจจบแล้วเพราะว่าอะไรเพราะเราเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีบริหารประเทศก็ต้องดูประชาชน ดูประชาชนเป็นหลัก นะส่วนบิ๊กโจ๊กบอกจะศพละ10 ล้าน ความเห็นส่วนตัวนะ ทหารที่เสียชีวิตไปอ่ะ ศพละ10 ล้านหรือ5 ล้านอ่ะได้หรือยังเอางี้ดีกว่า คือเราจะให้ศพละ100 ล้านศพละ10 ล้านศพละ2 ล้านปัญหามีตังจ่ายหรือเปล่า เอาตรงๆนะครับรัฐบาลต้องบอกประชาชนว่ามันจะมีตังจ่ายไหมแล้วจะได้เมื่อไหร่ทหารเสียชีวิตเนี่ยทั้งขาขาดทั้งอะไรต่าง ได้เงินหรือยัง เอาแค่นี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเนี่ยประกาศไปศพละ2 ล้านบิ๊กโจ๊กบอกเอาศพละ10 ล้านเลย เอาตังค์ที่ไหนจ่ายปัญหา นะครับก็ว่ากันไปครับ นะมีคนบอกสีฟ้า ตอนนี้กำลังนำเลยครับภาคใต้ก็จังหวะดี น้ำท่วม คะแนนนิยมรัฐบาลลด ฝ่ายค้านพรรคประชาธิปัตย์ขึ้น อันนี้มันเห็นเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วเพราะอะไร เพราะว่าเขามองว่า พรรคน้ำเงิน บริหารประเทศ นะเตือนภัยช้าช่วยเหลือช้าความเสียหายเยอะคนเจ็บคนตายเยอะก็ธรรมดา พรรคน้ำเงินก็ต้องไปคิดดูว่าจะทำอย่างไรในการเยียวยาให้มันรวดเร็ว รวดเร็วตรงตามความต้องการของประชาชนมันมีสองอย่างนะรวดเร็วแต่ตรงตามความต้องการประชาชน ความต้องการของประชาชนก็คือ คนที่เสียชีวิตต้องได้ตังค์คนเจ็บได้รับการรักษา คนที่รับความเสียหายทางด้านทรัพย์สินได้รับการเยียวยาชดใช้ คนที่มีหนี้มีสินนักธุรกิจต้องการ นะเงินกู้ จากรัฐบาลหรือจากธนาคารของรัฐ ในลักษณะเงินกู้ระยะยาวสมาคมโรงแรมภัตตาคารเห็นบอกอะไรเสียหาย 3-4 พันล้าน นะครับแล้วก็นะหอการค้าต่างๆประเมินแล้วความเสียหาย 20,000 ล้าน ใช้เวลาประมาณ3 เดือนที่จะกลับมาความเสียหาย 20,000 ล้าน การท่องเที่ยวเศรษฐกิจพังยับ เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังกระทรวงอุตสาหกรรมก็ต้องเข้าไปดูว่า จะ เยียวยายังไง ไอ้ส่วนดราม่าด่ากันไปด่ากันมาก็ว่ากันไปรายการพี่เดก็จะไม่นำเสนอประเภท hate speech นะอย่างเมื่อเช้าดู นะครับมีโรงเรียนแห่งหนึ่งผอ.ถูกกล่าวหาไปเกณฑ์นักเรียนเกณฑ์ครูมาต้อนรับรัฐมนตรี อะไรต่างๆเนี้ย ท่านรัฐมนตรีอาจารย์แหม่มก็บอกไม่เคยสั่งผอ.ทำกันเองไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้น ในภาวะแบบนี้ ผู้กองธรรมนัสก็บอกว่าไม่เกี่ยวนะไม่ต้องเกณฑ์มาต้อนรับผมนะครับไปทำมาหากินกันนะครับนะเขาบอกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดราม่าจริงเท็จอันนี้ผมไม่ทราบ แต่เป็นความจริงก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเพราะอะไรโอ้โหคนก็ลำบากกันแล้วจะไปเกณฑ์คนมาต้อนรับ นะเกณฑ์คนมาต้อนรับขับสู้ มาสร้างภาพทำคอนเทนต์อันนี้ไม่ถูกต้องสมมุติว่าเป็นความจริงแต่ผมเชื่อนะเพราะว่าอาจารย์แหม่มรัฐมนตรีศึกษาท่านก็บอกแล้วไม่จริงไม่เคยสั่งทำกันเอง นะ บางคนอาจจะแบบ อยาก นะครับใกล้ชิดอยากให้ท่านรัฐมนตรีพออกพอใจ นะครับนะก็เป็นไปได้มันก็เป็นไม่ได้หมดนะสังคมไทยมันก็เป็นอย่างนี้แหละ นะครับบางคนก็เรียกว่าผักชีโรยหน้าหรือเปล่า อันนี้เราพูดกลางๆนะฮะเราไม่ต้องไปใส่ร้ายป้ายสีเขาสังคมเดี๋ยวนี้มัน บ้านเมืองมันแย่แล้วมีแต่ hate speech คำหยาบด่าทอพี่เดพอละ จัดรายการมาหลายปีเนี่ย นะจะนั่งด่าชาวบ้านเนี่ยพอไม่ไหวเหนื่อยมะเร็งกินไป เราก็ดูกันต่อไปพรรคกล้าธรรมพรรคภูมิใจไทยพรรครัฐบาลไปแก้ปัญหา น้ำท่วม นะครับดีไม่ดีก็คนหาดใหญ่ก็ตัดสินคนใต้ตัดสินเองถึงเวลาเลือกตั้งเดี๋ยวก็รู้ นะการที่คะแนนนิยมรัฐบาลมันตกต่ำ นะครับตามสำนักโพล แล้วก็เขาก็จะไปเลือกประชาธิปัตย์เลือกอภิสิทธิ์ก็แสดงว่า ประชาชนคนใต้ยังไม่พอใจวิธีการเตือนภัยวิธีการเยียวยาของรัฐบาลเพราะฉะนั้นพรรคกล้าธรรมกับพรรคภูมิใจไทยก็ต้องไปทบทวน อะไรครับ ไอ้ที่ผ่านมาไม่ต้องไปทบทวนแล้วก็ดูแต่วันนี้จะทำยังไงจะช่วยเหลือจะเยียวยาจะฟื้นฟูยังไงอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำ นะครับนะเข้าใจนะ นะครับ รัฐบาลเนี่ย ทำดีไม่ดีก็ดูแล้วผลสำนักโพลคะแนนตกลงก็แสดงว่าทำงานแล้ว ประชาชนยังไม่พอใจเพราะนั้นก็ต้องทำต่อไป นะแล้วคนที่จะตัดสินว่ารัฐบาลนี้ดีไม่ดีก็คือ ประชาชนในวันเลือกตั้งเดี๋ยวก็รู้ครับคะแนนนิยมก็เริ่มตกก็มีหน้าที่ก็ ต้องแก้มือ ก็โดยการช่วยเหลือประชาชนให้รวดเร็วและตรงใจประชาชน นิด้าโพลสีฟ้ามาแรงภาคใต้อันนี้ก็เป็นความจริง นะครับก็แสดงว่าผลการสำรวจก็พรรคประชาธิปัตย์มาแรงเขาอาจจะได้ คะแนนเสียงกลับมาอาจจะได้30เสียงทางภาคใต้ก็ได้ไม่แน่นะทำไปเล่นไป การเมืองไทยเป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นเรื่องของอารมณ์ นะครับไม่ใช่เหตุผลก็ดูโอ้ย9จังหวัดแก้ปัญหาไม่ได้ นะครับ9จังหวัดแก้ปัญหาไม่ได้ แก้ปัญหาไม่ได้ไม่เลือกแล้ว ภูมิใจไทยไม่เลือกแล้วกล้าทำมันก็เป็นไปได้หรือถ้าเกิด พรรคกล้าทำพี่นัทพี่หนูสามารถไปแก้ปัญหาช่วยเหลือทันท่วงทีแก้มือประชาชนอาจจะให้โอกาสก็ได้มันไม่แน่ เพราะฉะนั้นมันยังไม่ถึงวันเลือกตั้ง คราวที่แล้วเนี่ยเพื่อไทยเนี่ย นะแพ้พรรคประชาชนเนี่ยเพราะอะไร เพราะ7 วัน 15 วันสุดท้ายพรรคเพื่อไทยไม่พูดในชัดเจนว่าตกลงจะร่วม รัฐบาลกับ3 ป.หรือเปล่าพูดไม่ชัดครับ เงอะงะเงอะงะเงอะงะอยู่พรรคเพื่อไทยสุดท้ายแพ้เลือกตั้งเพราะพรรคประชาชนบอกแล้วมีลุงไม่มีเรามีลุงไม่มีเราจบเลย คนก็เทคะแนนเสียงไปเลยครับ7 วัน 15 วันสุดท้ายครับ เขาอยากได้คำมั่นสัญญาที่ชัดเจนว่าสรุปแล้วเนี่ย คุณจะไปจับมือกับ3ลุงหรือเปล่าที่มาจากการปฏิวัติรัฐประหารแต่ปรากฏพรรคเพื่อไทยอ้อมแอมอ้อมแอมครับพูดไม่เต็มปากเต็มคำประชาชนก็บอกเฮ้ยอย่างนี้ไว้ใจไม่ได้เขาก็เลยไปเลือกส้มส้มก็เลยมาเบอร์หนึ่ง ปกติพรรคส้มเนี่ยเป็นพรรคใหม่ เป็นพรรคของคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นการเมืองในยุคนี้โซเชียลมันสำคัญมากนะครับนะอย่างที่ผมพูดเนี่ยผมก็ไม่อยากจะให้คุณให้โทษกับใครอ่ะมันจะไม่เป็นความธรรมเป็นธรรมกับพรรคการเมืองสมัยก่อนเนี่ยผมก็อยากแบบผมก็ว่าพรรคนั้นพรรคนี้เดี๋ยวนี้ผมเบื่อแล้ว ผมให้ความเป็นธรรมกับทุกพรรคดีกว่าสบายใจเข้าใจนะดีไหมครับพี่น้องครับ นะครับจุกจุกจุกรู นะครับนะฮะว่ากันมานะครับสบายสบาย นะครับนะครับ